สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับมื้อนี้ กาอยู่ที่บ้านหนองบัวแดงนะครับเนาะอากาศเช้าๆเย็นๆสบายๆมื้อนี้ผมกะ สิพามาเบิงชีวิตพ่อใหญ่องอาจนะครับ อดีต
แม่นี่คันบ่เฮีย
นายฮ้อยงัวนะครับเนาะ
เห็นของเขา
เพิ่นนี่เบิงงัวขาดเบิงงัวออกแล้วก็ สามารถที่จะ
ของไอ้นี่
เลี้ยงงัวให้ใหญ่ให้งามได้นะครับงัวใหญ่งัวงามก็ต้องมีคนเบิ่งมีการดูที่ถูกวิธี
ของอีออด
ตามนี้งัวก็ต้องฮู้เนาะครับเนาะว่า1 2 3 4 5เฮาสิได้งัวสิได้ราคาสิได้งัวงามงัวดีนะครับเนาะเดี๋ยวเฮามาตามเบิ่งชีวิตพ่อใหญ่โตเลยครับ
แม่ขาวนี่
ครับเช้าๆมื้อนี้ก็ ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านหนองบัวแดงเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัว วัวงาม รถก็พอดีลงหม้อพอดีครับ ก็เลยบ่ต้องใส่เครื่องยนต์เนาะขากลับจังสิขี่เมื่อ งัวกะ จอดข้างทางกินหมากกะทินจังหน่อยไหม โอ้โหปั่นรถไฟฟ้า นะครับ น่านะครับคนตัวเล็กๆคนเลี้ยงวัว นะครับเฮากะสิเอา งัวซุมนี่ไปล่ามไว้อยู่ทงไฮ่ทงนา เนาะครับเนาะก็ เป็นงัวของบ่าวนิดเองนี่แหละครับที่ หามาให้ผู้เฒ่าใช้เวลาว่างในการผ่อนคลาย เนาะครับเนาะผ่อนคลายแบบใส ผ่อนคลายแบบว่ายามมื้อเช้ากะ เลี้ยงงัวล่ามงัว เนาะครับเนาะ อาศัย ช่วงแรงๆของ หลังจากการเก็บเกี่ยว เฮากะ เลี้ยงงัวเนาะครับ มันเป็นวิถีชีวิตที่ว่า เรียบง่ายนะครับของ ชาวอีสานบ้านๆ ก็ ถ้าเฮาเทียบเนาะครับเนาะประเมินราคา งัวหาตัวนี้ชุดนี้อยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 140,000 150,000 พุ่นละครับ งัวชุดนี้นะครับเนาะ ตัวทึกนี่ ก็สิอยู่วัง 48,000 ประมาณนี้ครับ งัวแม่นางกับลูกมันสองตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณสัก 60,000นะครับ คู่นั่นก็ กับลูกครับอีขาวกับอีนอนนั่นก็ 60,000นะครับ ตกไปแล้วก็ประมาณ 18,000คือผมเว่าหั่นล่ะครับ ก็ เอามาผูกไว้อยู่กลางทุ่งพุ่นละมื้อนี้ กลางทุ่งมหาสารคาม รถก็เริ่ม ลงมอมาแล้วก็เริ่มไปสตาร์ทเครื่องแล้วบัดนี้ นะครับทางนี้ก็ เริ่มสิเข้าหน้าแล้งแล้ว เนาะครับ อีกเดือนกว่าๆก็สิฮอดหน้าแล้งนะครับน้ำเท่าน้ำท่ามปลาก็แล้วบ่แล้ว นะครับเนาะ ก็เหลือแค่ การทำปศุสัตว์ เลี้ยงงัว นะครับ อีกอย่างหนึ่งการเกษตรก็คือสิแบบ ลักษณะคล้ายๆว่าต้องอาศัยน้ำอย่างมากนะครับเนาะ รถก็มา โอ้โห กะ มาไกลเติบอยู่ครับประมาณเกือบโลนะครับเนาะ เพื่อสิเอาวัวออกมาท่งไฮ่ท่งนายามเช้าๆนะ ชนก็จะ <laughs> กะ ลักษณะก็คือว่า รถเนาะครับเนาะในหนทาง การสัญจรไปมา กะ ช่วงเช้าๆ กะเป็นเวลาของ สัตว์อยู่เนาะครับเนาะเราก็ต้องออกแต่เช้า กับสีแรงๆเพราะว่า ในหนทางมันไว้ใช้สำหรับรถเลยครับ งัวควายเฮาอยู่ในถนนนี่ ถ้าเลยเวลาที่กำหนดแล้วนี่ งัวไปชนรถเขาเสียเงินนะครับ แต่ถ้าในช่วงเวลา6 เช้ามันเป็นเวลาของ สัตว์แล้วอย่างนี้เนี่ย งัวจะเป็นฝ่ายถูกเนาะครับเนาะงัวควายสัตว์เลี้ยง จะเป็นฝ่ายถูกรถยนต์ ก็จะต้องชดใช้ ค่าเสียหายนะครับอันนี้ก็ ขอกฎหมายเล็กๆน้อยๆก็สิอยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่กับอัน งัวนี่ก็ถือว่า มันเป็นวิถีที่คู่กับ คนไทยนะครับเนาะคนอีสาน มานานนะครับ บางคนก็ในช่วงนี้ก็ ทำอาชีพนายฮ้อยนี่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จกะหลายท่าน หลายคนนะครับเนาะ นี่ นะครับ ค่ะโอ้ข้างหน้านี่เป็น เขาเรียกว่าไร่นาสวนผสมนะครับของพ่อใหญ่เอี้ย อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเนาะ เบิ่งครับเบิ่ง มันยับออกเองดอกเอ้า ไป ลบรถแม่ นี่แหละครับก็คือเป็นปัญหาอีก ปัญหาหนึ่งนะครับเนาะ งัวกับรถนี่มัน ไปน้ำถนนนี่มันยากยากอยู่เลย FC เอ้ยวิถีชีวิตกะ อยู่แบบซี่แหละครับ ทงไห้ทงหน้านาแรงก็มีการปั๊มให้ปั๊มหน้า นะครับ โอ้ ทำนากันใหม่ นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็ต้องค่อยๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับรถก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่บ่อยากไหว นะครับ งัวก็ได้ ตอนนี้เขาก็มาฮอดหม่อง ลามงัวเลยครับบัดนี้ โอ้เฟืองเพิ่นก็กำลังเก็บ ลูกเขาก็กำลังออกโอ้งัวก็อ่อนแขวแล้วกินแบบสิ ในการอยู่ นายฮ้อยก็มาเบิ่งงัวได้นายฮ้อยก็ได้ รู้สึกว่า นะครับ งัวผมนี่มันคล้ายๆว่าอีแม่ใหญ่นี่เนาะครับเนาะมันกลายเป็น ร้านบอกบอยอุบลนะครับ สังเกตได้ตรงที่ในจุดคอเนี่ยนะครับในคอจะเป็นจุดสีขาวๆนะครับนี่ ส่วนตัวแดงนี่ก็คือลูก หลานบอยอุบลคือกันครับ นี่แล้ว แต่ว่า ยุคคู่มือนี่ก็ ยากยากเนาะครับเนาะเรื่องการเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังกัน บางที่บางท่านก็อาจสิล้อมไฟฟ้า นะครับ คนที่ไม่ล้อมแล้วก็ มีปัญหานะครับเนาะไฟเกิดไฟรั่วไฟช็อต นี่ นะครับก็ต้อง ผูกให้ดี เลยครับงัวก็ได้ พ่อใหญ่เราก็ต้อง ทำการผูก งัวล่ามงัว นะครับเนาะ นี่ชุดนี้ ห่าวแท้ห่าวแท้ โอ้งัวงามนะครับมื้อนี้ก็สงสัยสิมีนายฮ้อยเพิ่นว่าเบิ่งนั่นล่ะ ยันได้เซ็ตอยู่ ยันเซ็ตนายฮ้อยเพิ่นอยู่ครับมันยันสู่ราคาเพิ่นบ่ไหวอยู่ดอกครับ ได้ราคาก็ขายนะครับ FC เฮาเอาแบบสั้นเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ แหล่งโปรตีนที่ใหญ่ที่สุดก็คือนี่แหละครับ วัว นะครับเนาะ
ไปคนละที่มันแล้วแต่มักแต่ว่า แต่มันขาวมันเฮาทับแดงก็ออกแดงคือเขา
พ่อค้าเพิ่นก็มาเบิ่งเนาะครับเนาะ งัว
พอมันบักนี่ยังก็
ก็คือส่งสีแบบ
ลูกของหัวลุม
ที่ได้ขายอยู่ดอกครับ นี่ ตัวสีขาวนี่เนาะ
บ่มันหมดแดง
เฮ้ยบางนี่ก็ได้
แดงพัด
นี่ มันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ยามมื้อเช้า วิถีชีวิต บ้านๆ นี่ครับ ตัวนี้นี่เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงไว้ผสมนะครับเนาะสำหรับ ทางบ้านหนองบัวแดงอยากมาผสมโตนะครับ จูงงัวมาหาเพิ่นอยู่คอกนี่เพิ่นเอาเทื่อละ500ครับเอารับประกันจนติด แต่ว่า เจ้าของงัวต้องจูงมาเนาะครับเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นก็อายุหลายนะครับเนาะ ก็ ลักษณะก็คือว่าเลี้ยงงัวตัวนี้นี่ เอาไว้ผสมพันธุ์นะครับวัวจักเดือนแล้วพ่อนี่ ปี2 เดือนนะครับงัวตัวนี้นี่เซิงได้แล้วบ่ ยังเซิงบ่ได้ครับ ต้องจักปีพ่อ2 ปีขึ้นนะครับวัวตัวนี้ ถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ได้นะครับนี่
มันบ่ปล่อยออกไป
ฮะ
เขาเว่าอยู่ดอกกันบ่ปล่อยออก
เขาให้เท่าไรแล้วนี่พ่อ
เขาให้42
เขาให้ตัวนี้นะราคาอยู่42นะครับปี8เดือนแต่ว่า
2 เดือน
ฮะ
ปี2เดือน
ปี2เดือนนะครับแต่ว่าผมว่าตัวนี้นี่ สิเอาไว้เลี้ยงผสมสกอนนะครับว่าง่ายๆคือว่าวัวตัวนี้จะเลี้ยงไว้อยู่ประมาณ3ปีถึงจะขาย คือสิให้พ่อใหญ่เพิ่น ผสม สกอน นะครับเนาะแบบว่า เป็นพอพันธุ์นะครับเป็นพอบามันนะครับนี่ ตัวนี้เป็นงัวบามันนะครับปี2เดือน หู้ครับหู้ กะ ยังผสมพันธุ์บ่ได้พ่อใหญ่ว่า นะครับก็ต้องรออีกสัก8-9 เดือนนะครับเนาะให้มันครบอายุ นะครับแต่ว่าสำหรับ เงื่อนไขในการผสมเนี่ยก็คือ FC ต้องจูงงัวมาได้
นี่จะส่วนมากเอารถใส่ตัวเสิร์ฟไป
แต่ว่ามันถ้าบ่มีรถถ้าบ่มีอย่างนะครับซึ่งเฉพาะในหมู่บ้านนี่นะครับเนาะ คันบ่สั้นแล้วมันจะ บ่ เฮาบ่มีรถนะครับว่าง่ายๆเฮาบ่มีรถ สำหรับ FC ท่านใดที่ให้ จูงไปเซิงใกล้ๆนะก็ได้อยู่ครับแล้วก็ ถ้าว่าไกลๆออกจากหมู่บ้านก็คือบ่มีรถนะครับแต่ว่าถ้ามีรถค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก นะครับสำหรับงัวตัวนี้ นะครับ งามงามงาม แดงจึงครึ่งครับ บามัน
80 90%
เลือด90นะครับวัวตัวนี้ นี่ครับ ปี2เดือน ให้ราคาแล้ว 42,000นะครับตัวนี้ นี่ครับ สองตัวนี้ครับพวกนี้ครับตัวเล่นตัวน้อยปกตินี่จักปีจักเดือนพอตัวจักผัวนี่
เนี่ย
ครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะครับไอ้กระถินนะครับชื่อมันตัวนั้นเลยสะตัวแม่นะ
2 เดือน
2 เดือนกว่านะครับดูนะครับเดือนกว่ากับ2 เดือนกว่าวัวน่ะ ใกล้จะ เท่ากันแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้ปกตินี่มันเป็นตัวเทิก นี่พ่อใหญ่เลี้ยงอยู่นี่ครับ โพดโพดโพด เงียบนิ่ง นะครับพ่อเลี้ยงหู้โพดพ่อใหญ่รูปเลย บางคนเอาไม้มาเคลียร์เนี่ยผมก็บ่รู้คือกันนะครับว่ามันเป็นวิธีใด แต่อันนี้เขาใส่วิธีลูบ นะครับ โพด หัก งามงามงาม
ตัวนั้นหัวหลุนตัวนั้น
ว่าลุ้นหมายความว่า
มันมีเขา
ตัวนั้นสิบ่มีเขาพันบ่มีเขา ตัวนี้สิมีได้นี่
ตัวนี้มีเขา
เขามันออกแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พาดูการ เลี้ยงวัวนะครับหรือว่าวิถีชีวิตพ่อใหญ่โตดนายฮ้อยงัวเก่าเนาะครับเนาะทั้งนั้นเบิ่งนะครับวิถีชีวิต เราเลี้ยงงัวเราเห็ดคอกไว้ริมน้ำนะครับก็ อันนี้คือเป็นคนที่รักวัวชอบวัวจริง ๆนะครับ เมื่อมาถึงนี่มันมีการวางหญ้าวางหยังให้ งัวเขานี่เอาสามารถเอาขึ้นมาค้างคอกไว้นะครับเนาะ แล้วก็ปล่อยให้งัวกินหญ้าแบบนี้ได้สบายเลยนะครับ และกาซุมื้อนี่นะครับแหล่งโปรตีนที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็น เนื้อวัวเนื้อหมูนี่ครับ ก็ จะให้ FC ได้ดูนะครับ ว่าวิถีชีวิตการเลี้ยงวัว นะครับ เวลามาซื้องัวกับบ่อยากให้ต่อหลายเนาะครับเนาะมันเลี้ยงยาก <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละครับ อยู่ดีมีแห้งเนาะครับเนาะสวัสดีครับ